เราอ่ะ กินว่ะเราอ่ะ
หูเตาครับวันนี้หูเตาบันเซอร์ ปรับพฤติกรรมครับตอนนี้
พี่แฟนตอนแรกกบพี่ปล่อยไปกี่ร้อยตัวนะ
กบปล่อยไปหกสิบเจ็ดตัว เหลืออยู่สิบตัวครับ
หกสิบกว่าตัว
ไปออมวะอืมได้กินก็เลี้ยงไปหายไปเรื่อย
หูเตากำลังปรับพฤติกรรมครับตอนนี้ จงอางนะครับ ไม่ใช่เชือกนะครับ
นี่สนใจกล้องนี่
พี่จับหัวไปแล้ว
นะครับ โอ้โหครับ สุดจริง ๆ ครับวันนี้ครับ
สุดอีกแล้วไอ้สัตว์
สุดบับลอย
มันจะบ้าบอดิ
สุดจัดประหลัดบอกครับ ตอนนี้
อันนี้อะไรวะ
หายจากโควิดต้องสุด
มึงเอาอะไร
งาน
รัดแล้ว ไป
เข้ากัน
เอา เอา เอา
เอาไก่ยัด
นี่ครับ เต็มเต็มๆครับ
นี่เหรอ
เต็มเต็มๆเลยครับ
ไม่ได้กินกันอ่ะขายกันอ่ะ
ล่อเลย
ขายกันอ่ะ